ไม่กี่วันต่อมาณฐานทัพ หลังจากตรวจสอบแล้วก็สามารถทดสอบได้เลยนะ ทดสอบเสียงระบบเครื่องยนต์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้พวกเราได้สร้างเครื่องยนต์ตัวแรกสำหรับยานอวกาศแล้วนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรที่เกิดปัญหาระหว่างทดสอบนะ ขอโทษนะครับ ผมอยากจะสมัครด้วยนะครับ ได้สินายมาเลย จะจริงอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเครื่องยนต์หมายเลข1การทดสอบเฟสแรกจะเริ่มแล้วครับ สำเร็จแล้ว เยี่ยมไปเลยนะสำเร็จแล้ว พวกเราสุดยอดไปเลย แม่เจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราทำได้แล้วนะ เครื่องยนต์เริ่มเข้าสู่ช่วงเสถียรแล้ว ข้อมูลประสิทธิภาพก็เป็นไปตามผล แต่การประหยัดค่าน้ำมันดูเหมือนจะไม่ถูกต้องนะ เป็นเรื่องปกติที่จะมีปัญหาบางอย่างกับข้อมูลในการทดสอบครั้งแรก ไม่ รีบดับเครื่องยนต์ด่วนเลย เอ้ยนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะนั่นนะ สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อย่าลังเล เริ่มกระบวนการแก้ปัญหาโดยทันที หัวหน้าครับ ผมตรวจสอบเครื่องยนต์แล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แต่ค่าเชื้อเพลิงไม่ตรงกับที่เราส่งขอไปครับ ฉันคิดว่าติดต่อผู้ให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงกันได้เลย ผมโทรไปแล้วครับ เขาบอกว่านี่คือค่าน้ำมันที่พวกเราต้องการ พวกเขายืนยันว่าให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าผมตรวจสอบแล้วนะ ผมไม่ได้ระบุประเภทเชื้อเพลิงนั้นผิดแน่นอน เป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองฝ่ายจะถูกต้อง แต่กลับได้รับผลลัพธ์ที่ผิดได้ ผู้จัดหาเชื้อเพลิงมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไหมนะ มีครับ อีกสักพักเขาบอกจะส่งมาให้อะ ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเรื่องนี้ ใครกันแน่เป็นคนทำหน้าผู้อำนวยการ อ้าวคุณหนูเย่เชิญนั่งลงก่อนสิครับ ผู้อำนวยการเหอ ผู้อำนวยการเหอคะค่าน้ำมันไม่ตรงกับที่เราขอนี่คะคุณเป็นคนรับผิดชอบเรื่องเชื้อเพลิงที่ฐานทัพ มีอะไรอยากจะพูดออกมาไหมเพื่อนร่วมงานของผม แล้วก็ในแผนกมีความจริงจังแล้วก็ระมัดระวังกันทุกด้านนะครับ จะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเครื่องยนต์ของทีมคุณหนูเย่จะผลิตได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ มันเลยระเบิด ฉันลองเช็คดูแล้ว เครื่องยนต์ไม่ได้มีปัญหาอะไร กลับกลายเป็นว่าเชื้อเพลิงต่างหากที่ผิดไป ฉันและผู้จัดหาเชื้อเพลิงได้ยืนยันว่าข้อมูลที่ให้มานั้นถูกต้อง ความหมายของคุณคือผมผิดอย่างนั้นเหรอครับ ในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องมีคนผิด ผู้อำนวยการยังไงก็ช่วยฉันร่วมมือในการแก้ปัญหาด้วยนะคะ คุณหนูเย่ผมคิดว่าคนที่คุณจะต้องไปตรวจสอบคือตัวเองมากกว่า เพราะมั่นใจว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไร คนส่วนใหญ่ในทีมของคุณเป็นคนหนุ่มสาวที่มีแนวโน้มจะผิดพลาด ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับ ไม่ใช่คุณที่จะมาตัดสินว่าสมาชิกในทีมของฉันเป็นยังไง ยังไม่ถึงหน้าที่ของคุณหรอกนะคะ เป็นทีมวิจัยที่ใกล้ชิดกันขนาดไหนมันก็เท่านั้นแหละนะ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถเอาชนะความยากลำบากและสร้างยานอวกาศให้สำเร็จได้ แต่ก็คงอีกนาน แน่นอนอยู่แล้ว เราทำได้ หลังจากนี้คงไม่รบกวนคุณอีกแล้วละค่ะ ลาก่อน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะตัดสินใจ สาววัย19กำลังศึกษาเรื่องยานอวกาศ ถ้าให้คนอื่นฟังเรื่องนี้ คงขำทั้งวันแน่ มันต่อมา อะไรนี่ เย่โจจะเรียกแผนกของเราไปทุกอย่างจริงๆเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ เย่โจที่ติดต่อกับผู้จัดหาเชื้อเพลิงแล้วครับ ตอนนี้กำลังสั่งซื้อเชื้อเพลิงชุดใหม่ครับ เยี่ยมมาก เธอคู่ควรกับการเป็นผู้หญิงที่นายน้อยหาต้องการจริงๆ ทำทุกอย่างที่เขาต้องการ ฉันเกลียดผู้หญิงแบบนี้ที่สุด น่ารำคาญ ไปติดต่อแผนกอื่นซะทำไมครับ เพราะว่าเย่โจคิดว่าเธอเก่งมากไป ดังนั้นฉันคิดว่าพวกเราไม่ควรจะยุ่งกับเธออีกต่อไปแล้ว ยุติการร่วมมือทั้งหมดซะ หลังผ่านไป1 สัปดาห์ วันนี้เป็นวันที่แปลกมาก ฉันไปถามวิศวกรหลิวเรื่องอะไร แต่เขาไม่สนใจฉันแล้วก็เดินหนีไปเลย ขอโทษนะคะ เขาบอกว่าข้อมูลยังไม่ถูกต้องในการจัดเรียงนะคะ เลยต้องมาต่อคิวใหม่ ฉันเองก็ไปเหมือนกัน เขาบอกว่าเกิดปัญหานะ สคริปต์ของยานอวกาศบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกยืมมา มันแปลกๆนะเนี่ย ทำไมเรื่องนี้มันถึงได้บังเอิญแบบนี้ ฮะ ตอนนี้พวกเขาก็คงรู้สึกรู้สาแล้วสินะ นี่ คุณเหอ อ้าว คุณหนู คุณเหอคะ นี่คุณกำลังสมรู้ร่วมคิดคนอื่น เพื่อแยกกลุ่มของเย่จูออกไปอย่างนั้นเหรอคะ?